สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการความรู้นอกห้องเรียนกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการชงกาแฟกันค่ะ ไปดูกันเลย วันนี้เราก็แวะมาเยี่ยมที่ร้าน Squirrel Cup กันค่ะ ขอแนะนำแขกรับเชิญของเราคุณรีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำเมนูกาแฟอะไรกันดีคะ
กาแฟที่ลูกค้าชอบนะคะคือคาปูชิโน่ร้อนค่ะ
ค่ะคาปูชิโน่ร้อนถือว่าเป็นเมนูยอดนิยมของคนไทยชนิดหนึ่งเลยค่ะ
เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เราจะใช้กาแฟ อาราบิก้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็คั่วกลางจะได้รสชาติที่นุ่มนวลกว่าค่ะ แล้วเราก็ต้องเอามากดให้มัน แน่น พอเราแน่นแล้วเนี่ยเราก็เอาใส่เครื่องนะคะ เราก็จะได้กาแฟ หนึ่งช็อต กาแฟที่ออกมานี้เราเรียกเอสเพรสโซ่นะคะ ถ้าเราไม่เติมอะไร เขาก็จะเป็นเอสเพรสโซ่ปกติ แต่ทีนี้วันนี้เราจะทำคาปูชิโน่ เราก็ต้องใช้นม เย็นจัดนะคะ เอามาผ่านเครื่อง steam ให้มันเกิดความร้อน แล้วก็เกิดฟอง ทีนี้เราก็จะเทใส่ลงไปในกาแฟ ประมาณ เรากาแฟที่ได้หนึ่งช็อตมันจะประมาณหนึ่งส่วนสี่ แล้วเราก็เติมนมไปอีกสามส่วนสี่ ได้แล้วค่ะ คาปูชิโน่ร้อน ได้แล้วค่ะ คาปูชิโน่ร้อนค่ะ
ขอบคุณค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ จริงๆ แล้วคาปูชิโน่กับลาเต้เนี่ยค่อนข้างจะคล้ายกันมากเลยค่ะ เพียงแต่ว่าคาปูชิโน่จะใส่นมน้อยกว่า ทำให้ได้กลิ่นหอมๆของกาแฟมากกว่าค่ะ และนี่ก็คือหน้าตาของคาปูชิโน่ร้อนนะคะอุ้ยน่าทานมากๆเลยค่ะ ตอนนี้รายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ ขอขอบคุณร้าน Squirrel Cup และคุณลีมากค่ะ ขอบคุณค่ะ แต่ตอนนี้ขอไปดื่มกาแฟก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ